สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ Good morning เสียงโทรศัพท์ Alright <laughs> มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งนะคะ อาหารเช้าเอ่อเลิกงานมาเห็นตายืดๆบ่แม่นหยังค่ะทันได้นอนอาบน้ำพร้อมกันแล้ว เลยสิตำบักหุ่งกินกับเอ่อไก่ย่าง เดี๋ยวโชว์ไก่ย่างเฮาก่อน ไก่ย่างว่าซั่นปีกไก่นั่นล่ะค่ะปีกไก่ <laughs> หมักไว้แต่มื้อคืนมาฮอดเลยไก่ย่าง อาบน้ำตำบักหุ่งมื้อนี้สิมีช่างมาเปลี่ยนอ่าสวัสดีค่ะพนดา <laughs> สวัสดีค่ะสิตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งตอนนี้สิสิบเอ็ดโมงเช้าสินอนช้าอยู่มื้อนี้แต่ว่าจักหน่อยสิเป็นช่างมาประมาณรอเที่ยงว่าซั่นใส่บักเขือเทศตำบักหุ่งนะคะ กินตำบักหุ่งนำกันสิบ่ได้ที่ว่าบ่ได้ซื้อบักเขือเทศหน่วยน้อยๆนะเพราะว่าซื้อบักเขือเทศใหญ่เพราะว่าแฟนเลากินกับอั่นอิหยังเกาะเพิ่นเฮ็ดอั่นแซนด์วิชกินว่าซั่นก็เลยอั่นนะปาดบักนาวบีบบักนาวใส่ในครกกินกับตำบักหุ่งนะคะมื้อนี้มื้อนี้ฝนตกฟ้าครึ้มต้องเปิดไฟมันมืดมันบ่แจ้ง อากาศก็บ่ได้หนาวกะด้อนะคะประมาณสิบสององศาเนี่ยสิบสอง สิบสามองศาบ่หนาวบ่ได้เย็นเริ่มแต่ว่ามันก็เป็นลางเทื่อซื่อๆบ่ได้ใส่หยังหลายนะคะตำบักหุ่ง <laughs> บักนาวผงเอ่อเอ่อบักเขือเทศผงชูรสหิวข้าวหิวข้าว <laughs> คิดอยากตำบักหุ่งอ่ะน้ำปลาแดกผู้ใดถามว่าปลาแดกกันเป็นจั่งใดว่าซั่นอันนี้ซื้อพี่เพิ่นเพิ่นปรุงขายว่าซั่นเถาะสั่งเพิ่นสิเบิดแล้ว <laughs> คือจั่งปลาแดกยายบ่มันมีสิเบิดแล้วมันมี <laughs> ใส่ล่ะเอาไว้ในในก่อนบ่ได้จ้ะ <laughs> แต่มีอีกปลาร้าซุ่มหนึ่งเอ่อเป็นขวดใส่น้ำปลาจักหน่อยใส่บ่เป็นพิธีซื่อดอกค่ะโอ้ยหิวนอนเปิดโทรศัพท์ไว้ซั้นเดะเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ธรรมดาเป็นคนที่บ่เปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เป็นหยังติโอ๊ยไผโทรมาหาอยู่แล้ว <laughs> หมู่เขาตัดออกจากกองมรดกเบิดแล้ว <laughs> บ่มีไผก็โทรหานะเจ้าของก็บ่ได้โทรหาไผแหมนอกจากโทรหาโทรอ่าหาหม้องเฮ็ดงานโทรหาแฟนส่ำเนี่ยแล้วก็หมู่ลางคนเท่านั้นนอกนั้นก็บ่มีไผก็โทรมาส่วนมากเจ้าของก็สิมักส่ง message ไปหาเขาหาหมู่นั่นล่ะนอกจากสำคัญอีหลีบ่อยากส่ง message หมายถึงว่าอยากคุยอยากเว้าน่ะค่อยค่อยโทรหาเอาบ่มีผู้ใดโทรหาอีหลีนะคะ <laughs> มีอยู่เป็นลางคนโดนๆเทื่อลางเทื่อเจ้าของก็บ่ได้ว่างนะของคิดมันอยากคุยนำเขานั่นล่ะก็โทรหาเขาออกเผ็ดๆส้มๆหวานๆนัวๆมาตรฐานคักตำบักหุ่งนี่ <laughs> ติดนะคะกินตำผู้เดียวตำกินผู้เดียวแล้วมันมันมันชินจั่งซี้แหมมันชินรสชาติเจ้าของกินไปกินกับผู้อื่นเพิ่นกินบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้ากินเผ็ดตำนี่บ่ได้ใส่กระเทียมนะคะ <laughs> เพราะว่าอ่าบ่แต่คันหมู่เพิ่นใส่ก็กินอยู่แต่ว่าตำกินผู้เดียวบ่ได้ใส่เพราะว่ายามอ่าลางเทื่อยามเราเว้ากับหมู่ฝรั่งมันถูกกลิ่นกระเทียมจั่งซี้นะเทิงเราแต่เราหายใจเราก็ถูกกลิ่นอยู่จั่งซี้นะก็เลยบ่ได้กินอันแนวกินอันใดที่เป็นออกกลิ่นนี่ก็บ่ได้กินเพราะว่าก็บ่เคยกินแต่ใดแหมแบบอิหยังเกาะหมากสะตงสะตอนี่ก็บ่บ่เคยกินอีหลีบาดมาเคยกินมามาอยู่นี่แล้วมาอยู่อังกฤษสวัสดีค่ะน้ำฝนสวัสดีค่ะกำลังคุยเรื่องตำบักหุ่งอ่าบ่เคยกินจักเทื่อหมากสะตอมาอยู่นี่หมู่เพิ่นมาหมู่เพิ่นซื้อมากินที่ว่าสั่งจากเมืองไทยแล้วเลยกินนำเพิ่นมันมันถูกกลิ่นมันถูกกลิ่นแรงนะแต่กฐินก็บ่กินอยู่นี่เพราะว่าอ่ายามเราเว้านำหมู่เพิ่นผู้เพิ่นบ่ได้กินนำคันหมู่คนไทยสิไปงานไทยนี่กินอยู่แต่ว่าคันคันสิกินแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดงานนี่บ่กินเพราะว่าเว้านำแปรงฟันมันก็บ่หายแหมค่ะมันแปรงฟันแปรงแปรงแล้วก็บ่หายอมอมกินอิหยังก็บ่หายเราหายใจออกเราก็ยังถูกกลิ่นน่ะแต่เหี่ยวก็ถูกกลิ่นเหี่ยว <laughs> กลิ่นมันแรงอีหลีก็รู้อยู่ว่ามันแซ่บแล้วก็อิหยังเกาะผักขาบ่เกิดมาก็บ่เคยกินดิบจักเทื่อบาดมีหมู่เพิ่นพากินอยู่เมืองไทยมันก็แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่ากลิ่นมันแรงเหลือเกินกินกินแรงกว่ากินสุกอีกนะกินสดสดหายใจออกก็เหม็นไปแปรงฟันก็เหม็นมันก็เลยก็เลยบ่บ่กินดอกเพราะว่าพ่อเลาบ่มักจั่งซี้นะก็บ่ได้กินประจำบ้านแต่ใดก็เลยก็เลยลึงว่าบ่กินก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ กินแล้วเจ้าของกินอยู่ผู้เดียวแหมอันลูกกะท้วงจั่งซี้แหม แต่เปิดปลาแดกขึ้นนี่ เขาก็ท้วงแล้วว่าอิหยังคือเหม็นแท้ว่าซั้นโอ๊ย ซุมลูกก็ได้ ตำบักหุ่งให้ลูกกินอยู่ค่ะตำแบบอ่าใส่น้ำปลาบักนาวซื่อๆ กระเทียมนิดแต่ว่าตำให้ลูกเออบ่ใส่บ่ได้ใส่กระเทียม แมทธิวเคยอยากกินตำบักหุ่งลองเบิ่งอยู่ก็บอกว่ามันเผ็ด แต่เขาอยากรู้ว่ามันเผ็ดส่ำใด ก็เอาใส่ปากกับโอ้แล่นว่าซั้น <laughs> ฝรั่งไม่ชอบกินสมุนไพรเหรอคะ อ่า herb herb มักอยู่ค่ะ herb แต่ว่ากะ garlic garlic คันเฮากินกระเทียมกระเทียมคันเฮากินน้อยๆมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันเฮากินคันเฮากินสดกลิ่นมันแรงนะคะใส่ผัดใส่ทอดนี่เฮ็ดอยู่แต่ว่าคันกินสดมันมันกลิ่นแรงบ่แม่นว่าฝรั่งบ่นี่ดอกมันถูกกลิ่นยามเฮาคุยกันแล้วเฮาเปิดความมั่นใจแต่ฝรั่งคันเขากินกระเทียมมาคือกันเขาก็สิออกตัวว่า โอ้มื้อนี้ฉันกินกระเทียมมาเด้อจั่งซี้นะแบบว่าฝรั่งเขา เขาแบบ จั่งใดล่ะเพราะว่าเราคุยกันเราคุยเราเราต้องเอาหน้าใกล้กันอยู่แล้วยามเราเว้าเราหยังล่ะคันเรามีกลิ่นจั่งซี้เราก็บ่มั่นใจจั่งซี้นะ ยำอยู่ค่ะหมากฝรั่งยำเคย เคยกินแล้วแล้วไปเฮ็ดงาน แล้วถูกท้วงแล้วมันเลยอายจั่งซี้แหมมันเลยเกิดมีความรู้สึกอายที่ แบบเขาว่าเธอเขาถามเขาเขาสิถามว่าเธอไปกินหยังมาจั่งซี้นะเราก็เลยแบบ แหม <laughs> บ่ว่าแต่ไปหม้องเฮ็ดงานท้วงแต่แต่อยู่บ้านไปพู้นล่ะแต่แฟนก็แฟนก็บอกว่าไปแปรงฟันแหน่แปรงแล้วมัน แปรงจักสิแปรงจักเทื่อเนาะซั้นดอกมันก็เลยก็เลยตัดปัญหาบ่บ่นี่ เพราะว่าบ่กินก็บ่เป็นหยังมันก็ชินอยู่แล้วจั่งซี้นะ บ่ได้ว่านะคะสำหรับผู้ใดผู้เพิ่นมักจั่งซี้นะหมายถึงเจ้าของ อั่นแต่กี้ก็บ่ได้นี่ดอกเคยมีหมู่คนไทยผู้หนึ่งไปกินบ้านเพิ่น แล้วเพิ่นบอกว่าตำบักหุ่งบ่ใส่กระเทียมได้บ่ เราก็ว่าเอ้ามันมันก็มันสิแซ่บเนาะเลยว่าจั่งซี้เนาะ บาดนี้อั่นเพราะว่าเขาอยู่กับแฟนเจ้าของแฟนบ่อยู่จั่งซี้นะของกินหยังก็บ่ได้แคร์ว่าผู้ใดสิมาถือกลิ่นอยู่ในบ้านจั่งซี้นะ ฝรั่งเขาสิเป็นจั่งซี้ ลางคนผู้เพิ่นกินได้กับกับเมียเพิ่นก็ดีไปแต่ว่าแฟน แฟนกินอยู่ตำบักหุ่งแต่ว่าคันคันเลากินสิตำใส่กระเทียมอยู่สิได้กินนำกันเพราะว่า มันถูกกลิ่นทั้งสองคนมันค่อยสิบ่ได้จ่มจั่งซี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลาบ่ค่อยกินบ่แม่นว่าแฟนบ่กินตำบักหุ่งกินอยู่ค่ะแต่ว่าบ่เผ็ดเลาสิมักกินคือตำไทยตำออกหวานหวาน ตำออกหวานหวาน เคยมีเทื่อหนึ่งอ่ะเว้าก่อนก่อนสิไปกินข้าวก่อนคุยกันเนาะค่ะเนาะ สีสันน่ารับประทานไหมคะอืม อ่า ไปกินข้าวบ้านหมู่คนไทยนำกัน อ่าก็ไปดื่มพร้อมล่ะถือกับข้าวกับน้ำไปเฮ็ดกินกันบาดนี้สิกลับเลยเอิ้นแท็กซี่ เอิ้นแท็กซี่ ไปนำกันจักคนสี่คนบ่เอิ้นแท็กซี่สิกลับมาบ้าน บ่ขึ้นแท็กซี่เท่านั้นล่ะ <laughs> แท็กซี่บอกแท็กซี่ผู้ชายเนาะเลยว่าป๊าดพวกเธอไปกินอันกระเทียมมาแต่ไสว่าซั่นขอเปิดหน้าต่างแหน่เด้อว่าซั่น <laughs> มันก็เลยเป็นเรื่องขำนะก็เลยอยากหัวอยู่แต่ว่ามันก็ คันเฮากินนะเฮาบ่ได้ถือกลิ่นเฮาหรอกค่ะแต่คนเขาบ่กินหมายถึงว่าเขาบ่ได้กินซุมื้อคือเฮาแต่กี้ก็บ่เคยถือกลิ่นแรงปานนี้จักเทื่อนะอยู่เมืองไทยเฮาสิได้กินตามตลาดตามหยังเฮากินอยู่บ้านเฮาสิบ่ได้กินจั่งซี้นะแต่ว่าคันมาจั่งซี้มันบ่ค่อยได้กิน จั่งจั่งเอ่อแกงหยังก็อ่า แกงไตอะเขาเอิ้นหยังเออแกงไตปลาก็บ่เคยก็ได้กินเทื่อสองเว้าง่ายซะบ้านนอกบ่ค่อยได้ แม่เลาสิพากินแต่แนวที่เลากินเจ้าของก็กินตามที่เลาพากินจั่งซี้นะบาดนี้มาแกงไตปลา เห็นหมู่เขาว่าแซ่บแซ่บกินกับข้าวปุ้น <laughs> ก็เลย ก็เลยที่ว่าอยู่นี่ล่ะก็เลยอยากแกงอยากเฮ็ดคือเพิ่นจั่งซี้นะมาเฮ็ดกิน อันว่าแต่เปิดอันเว้าให้มันเป็นขำๆซื่อๆนะคะอย่าคิดมากเรื่องแนวอยู่แนวกินบ่ได้นี่ว่าแต่ ว่าแต่ แฟนเปิดประตูเข้ามา ว่าซั่นปิวอิหยังมันเป็นอิหยังปิวอิหยังอิหยังอยู่ในบ้านบ้านเฮาคือเป็นกลิ่นจั่งซี้ว่าซั่นก็แล้วเออแนวกินฉันตั่วว่าซั่นพอบอกซั่นแฟนก็เงียบปั๊บเลย แฟนก็บอกแฟนก็บอกว่ามันมันกลิ่นแรงเนาะจั่งซี้นะเลาก็สิว่าจั่งซี้พอว่าจั่งซี้แล้วเราก็มีความเกรงใจเพราะลูกลูกก็จ่ม แฟนก็แฟนลูกนี่แฮ่งจ่มบ่เกรงใจว่าซั่นจ่มแบบอื้อแต่แฟนยังจ่มเกรงใจเราอยู่จั่งซี้นะเลาบ่กล้าเอาอิหยังเราถิ้มง่ายง่ายดอกเลาเกรงใจขอบคุณนะคะน่ากินว่าซั่น คุยสัพเพเหระอยู่นี่ ก็เลยตัดปัญหาบ่กินอะไรที่เป็นกลิ่นแรงๆกลิ่นเฮิบหมายถึงว่าหอมเย็นหอมหยังอะฝรั่งเขาบ่มายแต่ว่าอันกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นคือกับอย่าว่าแล้วก็ชีสฝรั่งก็แฮ่งเหม็นคือกันชีสชีสอิหยังเขาเอิ้นโมชีสบ่หรืออิหยังที่ว่าเป็นเหม็นๆน่ะ อันนั้นคันย่างไปตลาดที่มีแต่ขายชีสฝรั่งเหม็นๆน่ะเราก็เหม็นคือกันแต่ว่ากินได้เบิด <laughs> เจ้าของก็กินชีสเหม็นคือกันอันที่ว่าเขามันเหม็นเจ้าของก็กินนะก็บ่เป็นหยังมันแซ่บคือกันก็คือคนไทยเรากินผักแล้วก็ว่ามันเหม็นแต่มันก็แซ่บมันก็กินแม่นบ่ล่ะมันก็กินมาแต่ใดจั่งซี้นะมาอยู่นี่ก็เลยบ่บ่ บ่ได้หนักได้กินปานใด โอ้เว้าเว้าจักหน่อยก่อนไปร้านแขกมาร้านจีนไปเห็นบักเขือจักหน่วยวะ หกหน่วยบ่ หกหน่วยหรือห้าหน่วยขายสามปอนด์เจ็ดสิบว่าซั่นบาทหนึ่ง สามปอนด์หนึ่งสองสาม เกือบสองร้อยกว่าบาท มีอยู่ห้าหน่วยเลยบ่กล้าซื้อกินเลย <laughs> มันมีความรู้สึกว่าคันเป็นซ้ำสองปอนด์สิซื้อกินอยู่ อันนี้อีหยังคอรอหน่อยๆนี่นะซั้นดอก อันจนว่าเหี่ยวล่ะ โอ้ยซั้นดอก มันบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่ามันกินผู้เดียวนะ <laughs> คันกินเบิดบ้านสิซื้ออยู่ บ้านเจ้าของมากินผู้เดียว กินผู้เดียวมันมีความรู้สึกว่าจั่งใดล่ะ มันมีความรู้สึกแล้วก็ลูกบ่กินนำ แฟนบ่กินนำ เอาใส่เขาก็บ่กินจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ บ่เป็นหยัง เจ้าของบ่กินก็บ่เป็นหยังคือกัน แล้วก็บ่ได้กินอาหารไทยซุมื้อ อ่า สำหรับเจ้าของ อันนี้คือข้าวเช้า ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนำกัน แล้วก็ข้าวแลงเทื่อเดียวโลดบาดนี้ก็ ยามมื้อยามกลางคืนไปเฮ็ดงานสิพยายามบ่ บ่กินหลาย เพราะว่ากินแล้วมัน มันลงพุง มัน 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 ร่าง เราเฒ่าแล้วเนาะ ร่างกายเราเผาผลาญ เอากินข้าวนะคะ บาดนี้ค่ะ ตะคุยกินตำบักหุ่งค่ะ เดี๋ยวอ่าง อ่างอัน ไก่เราจักหน่อยก่อน กินตำบักหุ่งกับไก่ย่างแล้วก็ผักอยู่ตาราง เอามากินกันนะคะ กินข้าวนำกันนะ กินตำบักหุ่งมาทักทายนะคะ เอาเดี๋ยวจั่งใดค่อยมาคุยกันนะคะ รอบดึกรอบเย็น อ่าทำค่ะ เมื่อคืนค่ะ ทำงานเมื่อคืนจ้ะ เมื่อคืนทำงานตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้ากลับมา เลิกงานสองโมงเช้ากลับมาอาบน้ำ แต่ว่าบ่ บ่ได้ฟ้าวนอนก็ดอก มื้อนี้สิมีช่างมาติดอิหยังอยู่ก็เลยแบบนอนก็สิเคิก เดี๋ยวเขาสิบ่ เขามาเคาะประตูสิบ่ได้ยิน มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ มื้อแลงบ่ได้เฮ็ด มื้ออื่นเฮ็ดยามมื้อเช้า เฮ็ดหกชั่วโมง แล้ว แล้วก็วันเสาร์ยามมื้อแลงอีก อาทิตย์หน้าได้เฮ็ดน้อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามี another job อยู่ เออ เดี๋ยว เอ่อ เมืองไทยก็สิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็สิหกโมงแลงแล้วเนาะ เมืองไทยหกโมงแลงแล้ว เดี๋ยวจั่งใดกินข้าวพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ